นกแหม นั่งนี่เนาะล่ะ
ได้เลยอะ
อย่ามาพี่
คอยที่ตก
หึนล่ะนก
ดอกเต็มเลยอาย
แมน บรรยากาศดีข้างนอก
แม่นอายเข่าก็งาม
อาซาน อีหยังก็เป็นสีชมพูไปเบิด
เป็นหยังคือไห้
ฉันเถียงกับไอ้คำผาน
เอาคือว่าเถียงกันมื้อก่อนคือเห็นกอดกันอยู่ โอ้ยอย่าไห้อย่าไห้ เอาเป็นหยังคืออั่น เถียงกันคือทะเลาะกัน
ไอ้คำผานแล้วมีผู้ใหม่แม่เธอ
อย่าว่าเถอะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ฉันสิพาเธอไปเบิ่งหนังหนาผู้ใหม่
เอามีคนใหม่ติเดี๋ยวนี้ ป๊าดติโท
แม่น
ไปเลยเฮาไปนำทาง
ไป ฮะนะ นี่บอกผู้สาวใหม่อ้ายหน้าตาก็ธรรมดา
ถึงแม้สิธรรมดา แต่ว่าก็พิเศษสำหรับอ้าย สู้ไปนำกัน คนธรรมดา
ปล่อยออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทีเซอร์ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพระเอกณัฐสุรศักดิ์ข้าวสารแลนด์พี่น้อง ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในพระเอกประจำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่ปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วได้หนึ่งมือพี่น้องคนเข้าไปแชร์นี่สนั่นหวั่นไหวเลยพ่อใหญ่แล้วก็คอมเมนต์โอ้ แชร์100กว่าครั้งแล้วสำหรับทีเซอร์ของพระเอกณัฐสุรศักดิ์ธรรมดาแต่ว่าพิเศษ ซึ่งพิเศษจังใดพ่อใหญ่เพลงนี้ ผู้ที่แสดง MV เนาะพี่น้องนางเอก MV ก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียก
สมใจแล้ว
ค่ะสมใจ
ขึ้นแท่นนางเอก
FC
MV
ค่ะ
เบอร์ต้นๆของเมืองไทยไปแล้วสำหรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เสียงก็ดี ร้องเพลงม่วน FC แฟนคลับหลาย
ค่ะ
แล้วตอนนี้ว่ากันว่าหลายๆคน หลายๆค่ายเพลงสนใจในตัวน้อง เพื่อสิให้น้องไปร่วมในการถ่ายทำ
ค่ะ
MV
ค่ะ
เพราะว่าเพลงใดซิงเกิลใด MV ใดก็สร้างพี่น้อง
ค่ะ
ขอให้แค่มี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เข้าไปในเฟรม
ค่ะ
เสื้อบ่ ซิงเกิลนั่นว่ากันว่ายอดวิวถล่มทลาย
ค่ะ
จำได้บ่ตั้งแต่กี้ ที่เพลงของ บอสโจบ่
ค่ะ
ที่อุ๋งอิ๋งปั่นจักรยานมาส่งจดหมายซื่อๆนั่น
อืม
คนก็เข้าไปเบิ่งเป็นจำนวนมาก แล้วคอมเมนต์ว่าจังใดหูจักบ่
จั่งใด
บอสโจลองเก็บตาย
ค่ะ
คนปั่นจักรยานปั่นดีเนาะพะนะว่า
จบแบบบ่เท่เนาะ เพลงนั้นเนาะ
นั่นล่ะ
จบแบบบ่เท่
ว่ากันว่าจังสั้น
ค่ะ
ซึ่งเพลงนี้ถ้าสิเว้าไปแล้วซิงเกิลนี้ของน้องณัฐสุรศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะธรรมดาแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
พิเศษ นอกจากเนื้อร้องทำนองเพลง สีล่องโตแล้ว ว่ากันว่า
ค่ะ
MV เพลงนี้กะ ถ่ายทำออกมาได้สุดยอด โดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
แสดงดีแห้ง
ค่ะ
คือว่าเล่นแบบ ปานมืออาชีพเอาโลด
ค่ะคือว่าอินเนอร์มาเต็มเนาะขนาดเฮาเบิ่งแค่ทีเซอร์บ่ทันได้ฟังเพลงเต็มเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่ แม่น
อันนี้ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากณัฐสุรศักดิ์ธรรมดาแต่ว่าพิเศษเป็นเรื่องเล่าของผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งพี่น้องที่มีความรักความบริสุทธิ์ใจ ความจริงใจนะคะแต่ว่าก็ต้องมาผิดหวัง แล้วความผิดหวังนั้นก็ได้นำมาซึ่งความธรรมดาสุดแสนพิเศษ ซึ่งทางค่ายของเพิ่นก็สิได้มีการปล่อยเพลงนี้ออกมาพี่น้อง ธรรมดาแต่ว่าพิเศษวันที่ 14 สิงหาคม 2566 ทางช่อง YouTube Wonderland พี่น้อง อันนี้เพิ่นอยู่ค่ายข้าวสารแลนด์เนาะสำหรับพระเอกณัฐสุรศักดิ์ นั่นล่ะ ซึ่งก็ถือว่านี่ล่ะมื้อนั้นเพิ่นได้มีการถามความรู้สึกน้องหลังจากที่ถ่าย MV แล้วถามความรู้สึกน้องอุ๋งอิ๋งจังซี่นะ เออน้องรู้สึกจังใดจังซี่แหมเออน้องอุ๋งอิ๋งก็น่าฮักเด้คือจังว่าบ่ฮู้จังซี่นะบ่ฮู้ บ่ฮู้นั่นล่ะแต่ว่าก็เต็มที่เป็นเพลงของอ้ายของชายสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เล่นเต็มที่นั่นล่ะพี่น้อง
บ่ฮู้จังได๋มื้อถ่าย MV พ่อใหญ่ผานเข้าไปเบิ่งอยู่แต่ละตนแต่ละตน
ค่ะ ค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะมื้อที่ถ่าย MV บอกเลยว่า ร้อนทะลุเพดานอีหลีมื้อนั้น
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งจนได้ว่าไปซื้อไอติมกินพุ่นเนาะฮ้อนหลาย
ค่ะ
หลายๆคนก็ให้กำลังใจน้อง แล้วก็ให้กำลังใจ MV ซิงเกิลเพลงนี้พร้อม
ค่ะ
เข้าไปเบิ่งเข้าไปฟังกันหลายๆพี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
เชื่อว่าต่อไปจากนี้ผู้ใดสิเฮ็ดซิงเกิลเฮ็ดเพลงออกมา ต้องติดต่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ไปร่วมเฟรมร่วมถ่ายทำอย่างแน่นอน
ค่ะ
หลังจากที่ผลงานออกมานี่
ค่ะ
ว่ากันว่าสุดฮอตสุดปังเนาะพี่น้องเนาะ
กะฝากไว้นำเนาะพี่น้อง FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งก็ดี หรือว่า FC ของนี่ล่ะพระเอกณัฐสุรศักดิ์ก็ดีพี่น้อง ฝากติดตามผลงานของเพิ่นวันที่ 14 สิงหาคม 2566 ธรรมดาแต่ว่าพิเศษพี่น้อง ธรรมดาแต่ว่าพิเศษเป็นเรื่องราวดีๆเนาะซึ่งสำหรับพระเอกณัฐสุรศักดิ์นี่ก็ถือได้ว่าเป็นพระเอกที่บอกไปหลายคลิปละพ่อใหญ่มากด้วยความสามารถ
แม่น
เสียงดีพระเอกณัฐสุรศักดิ์เมื่อนั้นเห็นเพิ่นไปถ่ายโปสเตอร์แม่พ่อใหญ่เทิงหล่อเทิงเสียงดีสำหรับณัฐสุรศักดิ์
หล่อซ้ำพ่อใหญ่ปะ
ค่ะ โอ้มันก็บ่ซ้ำเจ้าแล้วเนาะผู้ใดสิซ้ำเจ้าเนาะพ่อใหญ่
แม่น ธรรมดาแต่ว่าพิเศษ
ค่ะ
ไข่ก่อนพิเศษแต่ว่าธรรมดา
นั่นล่ะปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วนี่คนก็แชร์ไป100กว่าแล้วปล่อยทีเซอร์ออกมาได้หนึ่งมื้อเนาะพี่น้องเนาะทางด้านของพ่อโจบอสโจนี่ล่ะเพิ่นก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้ทีเซอร์ของลูกชายรอรอรอซึ่ง FC แฟนคลับหลายคนก็เว้าเป็นเสียงเดียวกัน รอติดตามนั่นล่ะพี่น้องก็ถ้าเบิ่งว่าสำหรับ MV เพลงนี้ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งสิได้น้ำตาแตกบ่สำหรับเพลงเต็มเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
ที่สิปล่อยวันที่ 14 อันนี้เบิ่งแค่น้ำจิ้มเบิ่งแค่ทีเซอร์กะเหลือตัวน้องไหมเฮ็ดหน้าตาแต่ละต้นแต่ละตัวหน้าตาซื่อๆเนาะน้องอุ๋งอิ๋งเนาะนั่นล่ะก็ถือได้ว่าเป็น นี่ล่ะประสบการณ์เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยบ่ว่าสิเป็นประสบการณ์ในการร้องการรำประสบการณ์ คือจังว่าตอนนี้เขาเป็นสาวน้อยเข้าผับเนาะพ่อใหญ่เนาะเป็นมินิคอนเสิร์ตการเล่นมันก็สิแตกต่างจากไปกับวงใหญ่ความ entertain แฟนคลับด้านหน้าเวทีก็สำคัญ ซึ่งก็ถือได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เก็บเกี่ยวประสบการณ์มีประสบการณ์หลายๆอย่างเทิงการแสดง MV นำพี่น้อง นั่นล่ะรอติดตามเป็นกำลังใจให้
แม่น
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็สิจากพี่น้องไปด้วยภาพบรรยากาศทงไฮ่ทงนาเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เขากำลังเขียวเป็นกำลังใจให้เศร้าให้สนาสู้ผู้สู้คนว่ากันว่าปีนี้ละเขาสิเป็นราคาว่าซั่นเอามาตามลุ้นตามเชียร์กันเบิ่งสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสิคือให้มาแต่งน่ะ
เอาน้องฟุกน้องฟุกสิแต่งหน้าไปใส่ลูก
ไปหาผู้บ่าวค่ะ
ไปหาผู้บ่าวป๊าดมีผู้บ่าวหรอบ่
มีแล้วค่ะ
ป๊าดพอกันจักเทือไปนี่
บอค่ะ
ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
นัดเดทกันครั้งแรกบ่
ใช่ค่ะ
โอ้ยตรงปกบ่ล่ะ
ต้องโป๊ะ
แมนบ่โอ้นัดครั้งแรก
ทำเมมบัดนี้
ออกเดทกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
นัดกันอยุไสล่ะลูก
เถียงนาน้อยคอยฤทธิ์ค่ะ
เถียงนาน้อยคอยรีดแม่นบ่
ค่ะ
ป๊าดถึงโถ
เอาแดงๆนะผู้บ่าวสิบ่มัก
นิตยาเมคอัพ <laughs> เมคอัพ by นิตยา <laughs> สาวนิดพระรานชัย
โอ้ยผมแหมคือยอมเบงสีนี่เนาะบัดนี้
อุ้ยสาวฝรั่งเด้อนี่ ได้ผัวอเมริกาเนาะ
น้องฟุกพี่น้องแล้วตื่นเต้นแห้ง แล้วนัดพอกันกับผู้บ่าว เป็นนัดครั้งแรกนั่นแล้ววะ
ก็ไปเปลี่ยนสุดได้พี่น้อง
วันนี้ที่เปลี่ยนชุดแม่นบ่
แมนค่ะ
ป้า
ไปเปลี่ยนมาเบิ่งกันน่ะ
ได้แล้ว
มาคือนางฟ้าหนาห่านแท้ละบัดนี้
ใส่สุดไล่ดอกกับไข่มาพี่นาง
นี่ที่สุด
แม่นแล้ว ชุดออกเดทนะเนี่ย
ไปลักเอาชุดยายบ่ล่ะลูกสาว
บอสุดใหญ่อันนั้น
บ่
อันนี้สุดเจ้าของ
อันนี้ชุดเจ้าของอะเนาะ
เดี๋ยวใส่สุดก็ได้พี่นาง
ผมสิลดได้ล่ะ <laughs> ได้ไง
เดี๋ยวสาวถอดก่อน ผู้ชายจะรู้ว่าเป็นกระเทย
เขารู้บ่ว่าเขาเป็นกระเทย
บอกแล้ว
ป๊าดบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาน้องฟุก
โอ้สวย